ดูดวงชาวราศีตุล ยี่สิบเจ็ดล้าน โอนเข้ามาแล้วหรือยัง ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเช็คบัญชีของท่านด่วน แล้วด้วยบุญกุศลวาสนา ยี่สิบเจ็ดล้านกำลังจะโอนเข้ามาหรือเปล่า ใครจะไปรู้ล่ะอ๋อท่านก็ไม่รู้แต่มันตกตำแหน่งได้รับถ้วยทองไงล่ะทำไมล่ะเขาเช็คดูสิแล้วผมท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคก่อนอื่นหมอซันขอแนะนำก่อนให้ท่านพบเหรียญพระปางสะดุ้งมารอันนี้เหรียญก็ไหลทองเปลี่ยนเป็นสีทองมั่ง บางคนอาจารย์ถือสีดำอ่ะผมจะเอาสีดำสีทองก็เหมือนกันทำไมจะไม่มันจะต่างกันตรงไหนใหม่กว่าด้วยเงากว่าด้วยแต่แล้วแต่ครับผมครับผมสีดำก็มี ครับสีดำเหรียญเก่านะครับย้ำนะครับเหรียญเก่าอันนี้ปีอะไร ปี ปีสามแปดอันนี้ปีสามแปด ครับอยู่ราวๆนี่เราสามแปดสามเก้าสี่แล้วแต่เหรียญหมอซันหยิบส่งให้นะครับห้าสิบก็มี นะครับผมเหรียญปางสะดุ้งมารเพราะว่าปางสะดุ้งมารเนี่ยศัตรูหมู่มารเข้ามาใกล้ไม่ได้ เราเข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตามารยังเข้ามาใกล้ไม่ได้แต่บางคนเขาเรียกว่าเหรียญแก้กรรม ครับเหรียญแก้กรรมก็พบแล้วแก้กรรมแต่หมอซันว่าแก้กรรมไม่ได้ ครับผมแต่ครับผมเราพบติดตัวมันเข้ามาไม่ได้เราก็ทำบุญเยอะๆหนีเราเราก็จะไม่เจอเรื่องร้ายนี่เป็นความเชื่อนะครับเหรียญพระปางสะดุ้งมารหรือเหรียญปางปราบมารเขาเรียกกันอย่างนี้ปางปราบมารก็ปราบศัตรูให้หมดไปสิ้นนะครับศัตรูพังพินาศท่านพบติดตัวไว้ครับผมสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี ทักไลน์มา sunny สี่สองแปดเก้าหรืออ่านใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงนี้ยี่สิบเจ็ดล้านโอนมาแล้วหรือยังอาจารย์ ไม่ใช่อาจารย์โอนให้นะครับผมลูกลูกค้าท่านอ่ะจะโอนให้เทวดาโอนให้เปรียบเสมือนอย่างนี้ ก็มาตกตำแหน่งที่ดีโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาสู่ตัวท่านแล้วท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังทำให้ดวงของท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดปัญหาต่างๆมีไหมตกตำแหน่งแฮงแมนทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่อย่าไปสนใจ ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตาของท่านให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเขาเข้ามาสิครับผมกลัวคุณแล้วที่ไหนล่ะ ผมกลัวคุณไหมล่ะถ้ากลัวก็เข้ามาสิขาผมไม่กลัวหรอกนะผมสิ่งเหล่านี้อย่าไปท้าทายนะผมแต่เราเพียงแค่ทำจิตใจของเราให้ฮึกเหิมเท่านั้นเองท่านจะทำให้จิตใจของท่านตกต่ำเบี้ยดินไม่ได้ถ้าทำให้จิตใจตกต่ำเบี้ยดินนะผมดวงชะตาก็จะตกตามไปด้วยนะผมมันคือพลังลบนั่นเองเพราะฉะนั้นคนเราจะไม่รับพลังลบเด็ดขาดนะครับผมปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะได้นำพาซึ่งความสำเร็จเปรียบเสมือนท่านฟังคลิปหมอซันก็ได้นะหมอซันเปรียบตัวเองเป็นปู่ฤาษีก็ได้ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงอ้าแล้วแล้วลูกหลานมาแล้วมองทางมองทาง ไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไหว้แล้วหลวงปู่สอนมาแบบนี้เราก็สอนต่อไหว้นะไหว้นะเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติให้เห็นพระองค์สายลอยอยู่ข้างหน้านะนะผมให้เห็นเป็นดวงแก้วมณีนะจงใหญ่จงเล็กได้นะนะจงหายไปจงเห็นภาพอดีตชาติขึ้นมานะจ๊ะก็ลองฝึกกันดูนะจ๊ะเพราะฉะนั้นปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความสำเร็จแปลว่าท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอโอกาสทองใหม่ๆโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงท่านควรที่ต้องอยู่ให้เป็นไม่ใช่ทำท่าเบ่งฉันรวย ฉันยิ่งใหญ่ นะผมรวยอาจารย์ อาจารย์ไม่สนเรื่องรวยเองให้ตังอาจารย์หรือเปล่าเท่านั้นเอง เองรวยพันล้านเองก็ไม่ให้อาจารย์สักบาทเดียว เองโคตรขี้เหนียวไอ้คนที่ไอ้คนรวยขี้เหนียว คนคนธรรมดากลางๆนี่ให้ให้จังอาจารย์ติ๊บติ๊บติ๊บ เลี้ยงน้ำอาจารย์เนี่ยอาจารย์เอาชานมไป ผมรวยบาทเดียวก็ไม่ให้ไม่ได้นะมันวัดกันที่ให้หรือไม่ให้เพราะฉะนั้นดวงชะตามันตกตำแหน่งที่ดีนะครับด้วยบุญกุศลวาสนาก็ปกปิดซ่อนเร้นเอาไว้นะครับด้วยบุญกุศลวาสนาในหัวมีแต่เมฆบอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับสายยานโดยเทพนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาท่านตกตำแหน่งบุญนั่นเองค่อยๆแกะสลักประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบเดอะซันมันเกิดปักธงรอ เตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถนะครับซื้อที่ดินปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานนะผมถ้าใครมากวนท่านนะท่านจะต้องทำยังไงท่านก็ต้องกวนประสาทกลับไปหรืออย่างนี้หรือเปล่านะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาเขามาก่อนผมทำยังไงได้ผมก็มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าทำในสิ่งที่ดีอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนา The Fool มันเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้รื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย The Star ส่องแสงมนต์จันทราเทน้ำสู่ธรณีกรวดน้ำข้ามขันดวงชะตาของท่านเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายใครบางคนเข้ามากลั่นแกล้งยื้อแย่งแก่งแย่งชิงดีผมไปทำอะไรให้คุณหรือยังไงถึงมาปิดดวงชะตาผมเอาไว้เพราะนั้นท่านก็เปิดสิครับ โอ้เขาปิดเราก็เปิดเอาแล้วเปิดทำไงก็พบปางสะดุ้งมารไง ครับผมงั้นหมอซันอธิบายคุณฟังก่อนนะครับหมอซันเป็นหมอดูครับผมก็เปรียบเสมือนเวลาท่านไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะ นะครับผมไปหาหมอหมอจะจ่ายยาไงเอาปวดหัวใช่ไหม เอาปวดหัวใช่ไหมอ้าวเอ็งเอาพาราไป เอาปวดหัวใช่ไหมจ้าหนูเอาหนูเอานี่ไปพาราไปถ้าหนูไม่สบายหนูกินยาไข้หวัดเหมือนกันท่านมาหาหมอดูหมอดูก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันท่านมาหาอาจารย์ผมเจอศัตรูหมู่มาร เอ็งเอานี่ไป เอาพระปางสะดุ้งมารไป อย่าได้รู้ดี ครับผมหรือว่านะครับผมเอ็งเจอปัญหาต่างๆครับอารมณ์เราเอ็งเอานี่ไป เอาพระปางชนะมารศัตรูหมู่มารจะได้มาลายหายไปสิ้นก็เหมือนกันหมอซันก็เหมือนกับจ่ายยาเนี่ย แต่จ่ายเป็นพระเครื่องตามที่ครูบาอาจารย์ไอ้ครูบาอาจารย์ให้มานะปลุกเสกแล้วแล้วก็หยิบมาเอานี่เองเอานี่ไปเอาของที่ยังไม่ปลุกเสกมาให้มันใช้ไม่ได้มันก็กินกินแคปซูลเปล่าๆครับผมเพราะฉะนั้นปลุกเสกแล้วเองเอานี่ไป ครับผมนี่ของดีมั่นใจกินพกติดตัวไว้นะผมเหมือนกับมีเหมือนกับถูกจุดไงถูกจุดไง นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาหมอซันก็จะสะสมหลากหลายเหลือเกินเอาปางนาคปกเองเอานาคปกไปนะ เอาปางนี่อะไรครับผมปางชนะมารเอาชนะมารนะนี่จะได้ชนะศัตรูหมู่มารเอาเอานี่เหรียญเหรียญเหรียญไพรีพินาศ ครับผมเอาเหรียญ เหรียญนิรันตรายป้องกันอันตรายต่างๆ ผมใช่ไหมมันก็เป็นลักษณะของหมอดูหมอหมอดูเขาจะบอกอันนี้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 ฉันตกตำแหน่งดวงชะตาอะไรเหมือนหมอซันเหมือนกันฉันตกตำแหน่งดวงชะตาแบบนี้เฮ้ยช่วงนี้อันตรายวะใส่พระนิรันตรายก่อน ผมเฮ้ยดวงเปลี่ยนแล้วช่วงนี้เงินขาดสนเอานิรันตรายออกเอาเปลี่ยนเป็นปุกกุ้ยฮุกใส่เข้ามา นี่คือหมอดูก็บอกถ้าท่านทำตามหมอดูก็ตามนี่แหละไม่งั้นเขาจะมีบอกพระที่ถูกโฉลกปาง ปางต่างๆตามลัคนาราศีหรือตามราศีหรือตามปีนักษัตรหรือตามวันเดือนปีเกิดหรือตามนับวันเดือนนับจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่ละปางไม่เหมือนกันเขาบอกเขาให้พบตามนั้นอันนี้เป็นเป็น คนที่ชอบดวงชะตาและเป็นคนชอบแก้ดวงชะตาเขาทำกันอย่างนี้ ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจด้วยหมอซันจะแนะนำอันนี้อ่าปางนาคปกไปแต่ละคนไม่เหมือนกันครับแต่ถ้าต้องเล่าอาการก่อนเป็นยังไงล่ะคุณเจออะไรมาอาจารย์ช่วงนี้ผมไม่มีคนสนับสนุนเลยเอาเอาเมตตามหานิยมไปเอารูปรูปพระเหรียญพระที่เป็นรูปพระที่เป็นเมตตาเป็นรูปพระรูปองค์หน้าใหญ่ๆเอาไปใส่แล้วจะดีขึ้น เอ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอเอาเชื่อลองดู เขาเอาเหรียญใหญ่ๆที่หน้าใหญ่ๆใส่แล้วจะดีขึ้นเขาเรียกว่าเมตตามหานิยมแต่แต่ละคนช่วงชะตาไม่เหมือนกันตกตำแหน่งแบบไหนล่ะตกตำแหน่งแบบไหนหมอซันก็แนะนำแบบนั้นเอาแบบนี้ไปใส่ นะครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาถ้าท่านโดนมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา ก็เปิดซะสิครับผมตามสไตล์หมอดูนะความเชื่อนะจ๊ะแล้วผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ท่านใดจะดูดวงหมอซันทักไลน์มา sunny สี่สองแปดเก้านะครับดวงเปิดไพ่เข้ามานะดึงคำถามไม่ใช่เปิดใบเดียวนะครับเปิดตามสูตรนะครับผมสองร้อยบาทส่ง สองร้อยบาทส่งคลิปตอบให้ครับขอให้ได้จำชื่อราบรื่นไปไม่ได้ด้วยดีครับสวัสดีครับ